เราไปดูกันที่เมืองพัทยากันบ้างครับได้ร่วมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชครับมีการร่วมกับสถาบันพัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่นะครับร่วมกันจัดกิจกรรมเดินแบบเทิดพระเกียรติครับด้วยชุดผ้าไหมคู่แม่ลูกนะครับเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์และเป็นการเทิดพระเกียรติเนื่องในวันแม่แห่งชาติครับ นายรัตนชัยสุทธิเดชานัยรองประธานสภาเมืองพัทยาครับร่วมกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชเป็นตัวแทนจากองค์กรภาครัฐภาคเอกชนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกันจัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหามหาราชินีนะครับที่บริเวณการจัดกิจกรรมลานสันเค้นด้านหน้าของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชครับภายในพิธีนะครับได้มีตัวแทนจากภาครัฐเอกชนประชาชนได้ร่วมกันวางพานพุ่มเงินพุ่มทองเพื่อถวายความจงรักภักดีต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์จากนั้นนายรัตนชัยสุทธิเดชานัยรองประธานสภาเมืองพัทยาได้ขึ้น นำกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณครับก่อนที่จะร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรพร้อมกับร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและสดุดีมหาราชาครับนอกจากนี้ครับยังมีการแสดงรำถวายพระพรจากนักเรียนโรงเรียนเมืองพัทยา 8 พัทยานุกูลนะครับแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ของงานนี้ก็คือการเดินแบบแฟชั่นโชว์ครับชุดเทิดพระเกียรติด้วยชุดผ้าไทยนะครับคู่แม่ลูกกว่า 30 คู่จากสถาบันพัทยาสตาร์ซิตี้อะคาเดมี่ครับวัตถุประสงค์นะครับก็เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกและยังเป็นการร่วมกันอนุรักษ์ผ้าไหมไทยตามพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ ภาพถึงความน่ารักความอบอุ่นนะครับที่จัดขึ้นนะครับในพื้นที่ของเมืองพัทยาครับ